สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เอาแล้ว ยื่นกกต.สอบสายัน สสพลังประชารัฐ ปมปฏิทินขึ้นรูปคู่กับประยุทธ์ ชี้โทษตัดสิทธิ์ สิบ ปี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เข้ายื่นร้องเรียนต่อกกต.ขอให้ตรวจสอบ นายสายันยุติธรรม สสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ กรณีทำปฏิทินพร้อมขึ้นรูปคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า การกระทำดังกล่าวนั้นอาจเข้าข่ายความผิดตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ และพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่ นายศรีสุวรรณกล่าวว่า การที่นายสายันชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าเป็นเพียงการทำเป็นกราฟิก ยังไม่ได้ทำเป็นปฏิทินแจกประชาชนแม้แต่แผ่นเดียว โดยส่งภาพให้เพื่อนดูแล้วภาพหลุดออกไป จึงยังไม่เป็นความผิดสำเร็จนั้น ตามจริงความผิดมันได้สำเร็จตั้งแต่ทำกราฟิกขึ้นมาแล้ว ส่งให้เพื่อนดูแล้ว เพราะเพื่อนถือเป็นบุคคลที่สามและไม่สามารถควบคุมได้ว่าภาพนั้นจะไม่ถูกนำไปเผยแพร่ได้อย่างไร โดยทุกวันนี้การหาเสียงไม่จำเป็นต้องผลิตเป็นปฏิทินหรือป้ายไวนิลอย่างเดียว แต่หาเสียงผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ ดังนั้นการส่งภาพสวัสดีปีใหม่และมีรูปคู่กับนายกและมีชื่อของพรรคอื่น โดยที่เจ้าตัวไม่ได้รับอนุญาตนั้น มีความผิดอีกทั้งการที่นายสายันปฏิเสธว่าภาพนั้นยังไม่ได้เผยแพร่ ตนมองว่าไม่ใช่ เพราะเรื่องนี้ถือว่ามีการเผยแพร่ออกมาแล้ว และเข้าข่ายการหาเสียงที่ผิดกฎหมายตามกฎเหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตามที่กกต.ออกประกาศไว้ นายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่า เรื่องนี้เข้าข่ายผิดทั้งพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส และพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง จึงอยากให้กกต.ตรวจสอบ ถ้าผิดจริง สสจะได้รับโทษตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปี ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจะร้องทุกข์กล่าวโทษอะไรหรือไม่นั้นก็ทำได้ ส่วนที่กกต.ระบุว่าเรื่องนี้จะตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้น ตนก็ยินดีมา แต่เชื่อว่ากกต.อาจจะยังไม่มีต้นเรื่องของเรื่องนี้ ตนจึงนำต้นเรื่องมาให้กกต.เอง เพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด ด่วน ประยุทธ์ประกาศเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ตึกสันติไมตรี วงเล็บหลังใน ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ สิบ สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ให้สัมภาษณ์ยาว ยี่สิบสี่ นาที ด้วยกล่าวว่าวันนี้ตัดสินใจเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว โดยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว โดยได้มีการพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว พลเอกประยุทธ์กล่าวต่ออีกว่าซึ่งท่านและตนก็เข้าใจซึ่งกันและกันไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันแต่เพื่อให้การเลือกตั้งมีความชัดเจนทางการเมืองขึ้นส่วนอนาคตทางการเมืองจะเป็นอย่างไรก็ค่อยมาดูกันภายหลังจากนี้ก็จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไม่รับปากว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่ายืนยันว่าครอบครัวเข้าใจส่วนอนาคตการจับขั้วทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นก็ต้องฟังและดูเสียงของประชาชนทั้งนี้เหตุผลที่ตัดสินใจประกาศในวันนี้เพราะพรรคพลังประชารัฐได้ประกาศเสนอชื่อพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้ว ความคืบหน้าเพื่อไทยอัดสภายุคชวนเสื่อมหนักซัดบิ๊กตู่ไม่ให้ความสำคัญปล่อยล่มซ้ำซาก นายสงวนพงษ์มณีสสลำพูนพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่สภาผู้แทนราษฎรล่มบ่อยว่าเกิดจากการประสานงานวิปฝ่ายรัฐบาลที่ล้มเหลวไม่สามารถควบคุมเสียงสสในสภาได้ ทั้งนี้กติกาที่ทราบกันก็คือฝ่ายรัฐบาลมีเสียงข้างมากในสภาก็จะเป็นฝ่ายที่ได้นั่งในตำแหน่งของฝ่ายบริหารด้วยแต่ตลอดเวลาแปดปีพบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่เคยให้ความสำคัญกับการประชุมสภาแต่อย่างใด ที่เป็นเช่นนี้เพราะพลเอกประยุทธ์เข้ามามีอำนาจบริหารประเทศโดยการยึดอำนาจเข้ามาจึงไม่ให้ความสำคัญกับนักการเมืองพลเอกประยุทธ์คิดว่าตัวเองนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นรัฐบาลที่มาจากอำนาจพิเศษพลเอกประยุทธ์จึงไม่สนใจในงานสภารวมทั้งต้องมาบริหารสภาด้วยไม่ใช่บริหารประเทศเพียงอย่างเดียว การที่สภาล่มรายสัปดาห์นั้นสะท้อนถึงความล้มเหลวของการแก้ปัญหาตลอดจนการบริหารประเทศที่ไร้ทิศทางที่ชัดเจน นายสงวนกล่าว นายสงวนยังกล่าวต่ออีกว่า ระบอบประยุทธ์เต็มไปด้วยอภิสิทธิ์ชนมากมายไม่เคารพกฎหมายไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไม่บริหารสภา จะเห็นได้จากการกู้เงินตามพรกกู้เงินจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ที่ผ่านมานั้นรัฐธรรมนูญกำหนดว่ารัฐบาลต้องมารายงานการใช้จ่ายเงินกู้ว่าเอาไปทำอะไรเกิดประโยชน์อย่างไรกับประชาชนแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ให้ความสำคัญกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญส่วนสภาเองก็เกรงใจรัฐบาลจึงไม่บังคับให้ต้องมารายงานต่อสภาตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด นายสงวนยังกล่าวต่ออีกว่าขณะที่การทำงานในสภาก็เป็นไปอย่างประหลาดมาก เป็นรูปแบบเผด็จการรัฐสภา พวกมากลากไป อาทิ การลงมติหากฝ่ายรัฐบาลไม่พอใจก็สามารถลงคะแนนใหม่ได้ ทั้งๆที่ตามข้อบังคับการประชุมทำไม่ได้ เพราะกำหนดไว้หากคะแนนไม่ถึงแพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ แต่นายชวนหลีกภัยประธานสภาก็ไม่ยึดตามกติกา ไม่ทำตามข้อบังคับ ใช้เสียงข้างมากลากไป ขอลงมติใหม่ได้ทั้งๆที่รู้ว่าผิดแต่ก็ไม่สนใจ นายสงวนยังกล่าวต่ออีกว่า อย่างกรณีการลงมติในมาตรา เก้าทับหนึ่ง ของร่างพรบการเข้าชื่อ เพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ทั้งๆที่ตามหลักแล้ว หากองค์ประชุมไม่ครบ การลงมติใหม่นั้นก็ไม่สามารถลงมติได้ เมื่อมีการลงมติไปแล้ว ผลที่ออกมาก็คือฝ่ายรัฐบาลแพ้ แต่ไม่ยอมจะนับใหม่ ทั้งนี้น่ะ นายชวนต้องยึดมั่นในหลักการ อย่าเป็นไม้หลักปักเลน ต้องเป็นกลางจะเอาใจรัฐบาล อย่างออกนอกหน้ามันไม่เหมาะสม ความคืบหน้าล่าสุด ทิ้งพลังประชารัฐแน่ สายันแจกปฏิทินคู่บิ๊กตู่ ประกาศชัดไปรวมไทยสร้างชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความเคลื่อนไหวของสสพลังประชารัฐที่เตรียมย้ายไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ เริ่มขยับเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่รับรู้ถึงความชัดเจนในทางการเมืองมากขึ้น ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งในครั้งต่อไป โดยรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือการจัดทำปฏิทินแจกประชาชน โดยนายสายันยุติธรรม สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ ที่ประกาศชัดเจนว่าพร้อมจะย้ายตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งสสนครศรี สมัยหน้าได้จัดทำปฏิทินที่ถ่ายรูปตัวเอง คู่กับนายก พร้อมข้อความระบุว่า สวัสดีปีใหม่พศสองห้าหกหก รวมไทยสร้างชาติ ผงาดบนเวทีโลก นอกจากนั้น โดยใส่โลโก้พรรครวมไทยสร้างชาติประกอบอีกด้วย ความคืบหน้าล่าสุด ภูมิใจไทยขอบคุณสววันชัย อวย อนุทิน มีสิทธิ์นั่งนายกชี้ สุดท้ายอยู่ที่ประชาชน นายภราดรปริศนานันทกุล สสอ่างทอง และโฆษกพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่จะมีสสอีกหนึ่งล็อตลาออกจากพรรคอื่นมาอยู่กับพรรคภูมิใจไทยว่า ขณะนี้น่าจะอยู่ในกระบวนการเตรียมการคิดว่า คงมีอีกจำนวนหนึ่ง แต่อย่าเพิ่งบอกตัวเลขเลยดีกว่า ซึ่งเป็นสสที่มาจากหลายพรรคทั้งนี้ หากถามว่าเรามีความพร้อมในการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน เราตั้งเป้าว่าจะส่งผู้สมัครครบทั้ง สี่ร้อย เขต แต่ล่าสุดมีผู้สมัครยังไม่ครบ สี่ร้อย เขต ฉะนั้นความพร้อมในด้านนี้ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่เรานั้นจะพยายามทำให้ครบทั้ง สี่ร้อย เขต ส่วนความพร้อมด้านนโยบาย เราก็พยายามทยอยออกมา และคิดว่าน่าจะเป็นนโยบายที่โดนใจประชาชน อย่างไรก็ตามสำหรับตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้น เราจะเสนอชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคเพียงรายชื่อเดียว เมื่อถามถึงกรณีที่เมื่อ สิบเจ็ด ธันวาคม นายวันชัยสอนสิริ สวโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในลักษณะ ฟันธงพรรคภูมิใจไทย ได้เป็นรัฐบาลแน่ พร้อมบอกว่านายอนุทินมีสิทธิ์นั่งนายกรัฐมนตรี เพราะรู้จักประนอมอำนาจ มองอย่างไร นายภราดรกล่าวว่า ต้องขอบคุณในความปรารถนาดี คุณอนุทินก็มีความพร้อมที่จะดำรงตำแหน่ง แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนว่าจะให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเลข